สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนชั้นป .6/1 เข้าสู่วิชาวิทยาศาสตร์กับครูทิพย์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนวิชาที่จะมาบูรณาการร่วมกับวิทยาศาสตร์นะคะ นั่นก็คือวิชาสุขศึกษานั่นเองนะคะโดยเมื่อชั่วโมงที่แล้วนะคะ นักเรียนที่เราได้เรียนวิทยาศาสตร์ไป เราได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องของสัญลักษณ์ทางไฟฟ้าไปใช่ไหมคะหวังว่านักเรียนทุกคนเนี่ยคงจะจำสัญลักษณ์ทางไฟฟ้าและนำไปปรับใช้ได้นะคะ เพราะอย่างที่คุณครูบอกว่าสัญลักษณ์ทางไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นภาษาสากลนะคะของวิชาไฟฟ้านะคะ ถ้านักเรียนเห็นสัญลักษณ์ไฟฟ้าที่คุณครูสอนไปเนี่ยเนาะก็เป็นอันที่รู้กันว่านะคะ หมายความว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นต้นเนาะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับนะคะสมบัติของวัตถุนะคะ ก็คือสมบัตินะคะในการนำไฟฟ้านะคะนักเรียนหรือเราจะเรียกว่าเป็นตัวนำไฟฟ้าและก็เป็นฉนวนไฟฟ้านะคะ ฉนวนฉอชิงเนาะนักเรียนฉนวนกับชนวนเนี่ยแตกต่างกันนะคะ ถ้าฉนวนเนี่ยก็คือป้องกันนะคะไม่ให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่าน แต่ถ้าชนวนชอช้างนะคะนักเรียนอันนี้ก็คือเป็นตัวที่กระตุ้นให้ กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้ง่ายอ่ะนะคะนักเรียนดูนะคะอ่ะเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะอ่ะการที่เราจะรู้ได้ยังไงว่านะคะวัตถุชนิดไหนที่มีคุณสมบัติในการนำไฟฟ้าได้บ้างนะคะ ง่ายๆเลยค่ะนักเรียนค่ะเราก็ไปเอาวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายของเรามาเห็นไหมคะนี่ แรงกำเนิดไฟฟ้านะคะในที่นี้ก็คือถ่านไฟฉายนะคะ มีสายไฟนะคะซึ่งเป็นตัวนำไฟฟ้า แล้วก็มีนะคะเครื่องใช้ไฟฟ้านั่นก็คือหลอดไฟนั่นเองเนาะแล้วคุณครูก็เอาวัตถุที่คุณครูมีความสงสัยนะคะว่ามันน่าจะมีสมบัติในการนำไฟฟ้าได้นะคะมาเชื่อมนะคะนักเรียนมาเชื่อมตรงระหว่างสายไฟนะคะกับเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะถ้านักเรียนเอาไปต่อเชื่อมเสร็จปุ๊บ นะคะหลอดไฟสว่างแสดงว่านะคะวัตถุนั้นเป็นวัตถุที่สามารถนำไฟฟ้าได้นั่นเองก็ง่าย ๆนะคะ ดูนะคะเนาะวัตถุที่เป็นตัวนำไฟฟ้าเนี่ยนะคะถ้าเชื่อมแล้วเหมือนที่คุณครูบอกเนาะว่ามันจะทำให้นะคะเครื่องใช้ไฟฟ้าทำงานได้เป็นปกติ แต่ถ้าวัตถุชนิดไหนไม่ใช่ตัวนำไฟฟ้า หรือเป็นฉนวนไฟฟ้านะคะ วัตถุนั้นจะไม่ทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าทำงานได้นะคะอ่ะเราลองมาดูนะคะว่าวัตถุที่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้ดี ส่วนใหญ่ก็เป็นพวก โลหะเนาะนักเรียนโลหะ อย่างเช่นโลหะเงิน โลหะทองนะคะ โลหะทองแดง เหล็ก อลูมิเนียมต่างๆนะคะนักเรียนทุกประเภทเลยนะคะ ที่เป็นโลหะนะคะนักเรียนจะมีสมบัติในการนำไฟฟ้าได้ดีมากนะคะอย่างที่คุณครูบอกไปเนาะว่าโลหะเงินนะคะนักเรียนเนาะโลหะเงินจะเป็นโลหะที่สามารถนำไฟฟ้าได้ดีที่สุด แต่ที่เราไม่นิยมเอาโลหะเงินมาใช้ทำสายไฟ เพราะว่าโลหะเงินน่ะมีราคาแพงนะคะนักเรียนโลหะเงินมีราคาแพงเนาะแล้วก็หาได้ยากนะคะนักเรียนเนาะไม่เหมือนกับโลหะทองแดงนะคะที่มีราคาถูกกว่านะคะแล้วก็หาได้ง่ายกว่านะคะเราก็จึงใช้โลหะทองแดงเห็นไหมคะนักเรียนและต่อไปทองนะคะนักเรียนเนาะโลหะทองนะคะ อันนี้ยิ่งมีราคาสูงกว่าเงินอีกนะคะแต่คุณสมบัติในการนำไฟฟ้าเนี่ยน้อยกว่าทองแดงนะคะนักเรียนดังนั้นเนี่ยเนาะเราจึงใช้นะคะตัวทองแดงมากกว่านะคะเป็นที่นิยม ต่อไปนะคะนักเรียนเรามาดูนะคะฉนวนไฟฟ้าฉนวนไฟฟ้าหรือวัสดุที่ไม่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านนะคะหรือวัสดุที่กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้ไม่ดีหรือไหลผ่านไม่ได้นะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกของพลาสติกยางแก้วผ้านะคะไม้นะคะอย่างอื่นที่ไม่ใช่โลหะนั่นเองนะคะนักเรียนมันก็จะไม่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านเราจึงจะนำวัตถุเหล่านี้เนี่ยมาใช้เป็นฉนวนไฟฟ้านะคะนักเรียนเนาะ นะคะแต่นะคะนักเรียนแต่ดูนะคะไส้ดินสอเนี่ยเป็นธาตุแกรไฟต์ซึ่งเป็นคาร์บอนในรูปแบบหนึ่งนะคะ แท่งแกรไฟต์เนี่ยนะคะนักเรียนที่นำมาเป็นทำเป็นไส้ดินสอเนาะมันจะมีความเป็นอโลหะที่สามารถนำไฟฟ้าได้แต่มันก็ไม่สามารถแบบว่าที่จะสามารถทำให้ชาร์จแบตโทรศัพท์ได้อย่างนี้ก็ไม่ได้นะคะนักเรียนมันก็แค่ทำให้หลอดไฟหลอดเล็กๆนะคะมีความสว่างขึ้นมานิดนึงแค่นั้นนะคะนักเรียนแต่ค่าของการนำไฟฟ้าได้เนี่ยคือน้อยมากๆเลยนะคะดังนั้นเนี่ยน้องนักเรียน ดินสอเนี่ยเขาจึงใช้ไม้นะคะนักเรียนหรือพลาสติกหุ้มอีกชั้นหนึ่งเพื่อเป็นฉนวนการไฟฟ้านะคะนักเรียนเพื่อเป็นฉนวนการไฟฟ้าเวลาเราจับดินสอนะคะนักเรียนมันจึงจะไม่เกิดไฟฟ้าสถิตหรือไม่เกิดไฟฟ้าช็อตแป๊บๆอย่างเงี้ยนะคะนักเรียนที่ร่างกายของเราอันนี้คือเป็นประโยชน์ของตัวนำไฟฟ้าและก็ฉนวนไฟฟ้าที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ต่อไปนะคะนักเรียนอันนี้หม้อซุกี้หม้อชาบูใช่ไหมคะเย็นนี้เราจะทำกินกันเพราะว่าบรรยากาศนะคะน่ากินชาบูเหลือเกินใช่ไหมคะนักเรียนเนาะ อันนี้เป็นกระทะอลูมิเนียมนะคะซึ่งเป็นตัวนำไฟฟ้านะคะนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าส่วนใหญ่อุปกรณ์เครื่องครัวของเราจะต้องมีความเป็นโลหะนะคะโดยเฉพาะอุปกรณ์เครื่องครัวที่ต้องสัมผัสกับความร้อนนะคะส่วนใหญ่จะเป็นโลหะทั้งหมดเลยเพราะว่านอกจากโลหะเนี่ยจะนำไฟฟ้าได้ดีแล้วเขายังเป็นตัวนำความร้อนได้ดีเช่นกันนะคะอันนี้เป็นอลูมิเนียมเนาะนักเรียน ซึ่งเป็นตัวนำไฟฟ้าที่ดีอย่างหนึ่งนะคะนักเรียนและเราก็จะต้องมีฉนวนไฟฟ้าซึ่งเป็นพลาสติกนะคะนักเรียนเนาะพลาสติกไว้สำหรับจับเหมือนหม้อค่ะนักเรียนหม้อนะคะหลายบ้านถ้าซื้อหม้อมาจากร้านทุกอย่าง20บาททุกอย่าง19บาทนะคะนักเรียนฉนวนไฟฟ้าของนักเรียนไม่มีคุณภาพนะคะพลาสติกหรือยางที่หุ้มนะคะสำหรับถือจับนะนักเรียนหม้อเพื่อกันความร้อนนะคะมันก็จะละลายมันก็จะหลุดออกเวลาที่มันโดนความร้อนนะคะนักเรียนอันนี้ก็เป็นอันตรายเหมือนกันเนาะ ต่อไปนะคะสายไฟนะคะสายไฟนะคะสายไฟข้างในเนี่ยเนาะก็จะเป็นตัวนำไฟฟ้าซึ่งเป็นโลหะทองแดงนะคะส่วนข้างนอกก็จะเป็นฉนวนไฟฟ้านั่นก็คือเป็นพลาสติกนั่นเองนะคะอันนี้เราก็รู้กันอยู่แล้วนะคะเหมือนกันเห็นไหมคะนักเรียนเนาะว่า ส่วนใหญ่เนี่ยพวกของสายไฟนักเรียนจะสังเกตว่าถ้าเกิด อย่างเช่นสายชาร์จแบตอย่างเงี้ยนักเรียนอันเนี้ยเห็นบ่อยนะคะว่าอันตรายและนักเรียนต้องระวังถ้าสายชาร์จแบตของนักเรียนชำรุดเนาะนักเรียนเห็นไอตัวโลหะทองแดงอะค่ะมันโผล่ออกมาอันเนี้ยคือเป็นสัญญาณเตือนแล้วนะนักเรียนว่ามันเริ่มอันตรายละถ้าหนูยังฝืนใช้ต่อไปเนี่ยนะคะถ้าไม่เกิดอันตรายกับโทรศัพท์มันก็จะเกิดอันตรายกับเราเพราะว่ามันอาจจะเกิดไฟฟ้าลัดวงจรได้เพราะว่ามันชำรุดนะคะนักเรียนทำให้เขาเรียกว่าความจริงเนี่ยเนาะนักเรียนกระแสไฟฟ้ามันต้องไหลผ่านทางเดียวแต่ถ้าพอ วัสดุของหนูเนี่ยมันชำรุดขึ้นมามันก็ทำให้ไฟฟ้าไหลสวนทางกันนะคะนักเรียนอันนี้เสี่ยงต่อการโดนไฟฟ้าช็อตเวลาใช้งานได้นะคะแล้วเวลานักเรียนซื้อสายชาร์จแบตหรือสาย USB จากร้านค้าราคาถูกเนี่ยนักเรียนจะต้องดูด้วยนะคะว่าคุณภาพมันใช้ได้ไหมเพราะว่าบางครั้งเราซื้อมาแล้วเนี่ยนักเรียนชาร์จแบตเนี่ยนักเรียนเล่นโทรศัพท์ไปด้วยนะคะนักเรียนแล้วนักเรียนไม่เคยจับเลยว่าสายโทรศัพท์มันร้อนไหมนะคะนักเรียนมันร้อนไหมหรือบางครั้งเนี่ยมันทำให้ฉนวนไฟฟ้านะคะนักเรียนซึ่งมีคุณภาพต่ำเนี่ยนะคะละลายออกมาเลยก็ได้นะคะนักเรียนอันนี้อันตรายมากนะคะเนาะ นะคะต่อไปนะคะนักเรียนต่อไปงานของนักเรียนวันนี้นะคะก็เป็นใบงานออนไลน์เหมือนเดิมนะคะเป็นใบงานออนไลน์เรื่องของตัวนำไฟฟ้าแล้วก็ฉนวนไฟฟ้านะคะเดี๋ยวหลังจากที่เราออกจากห้องนี้ไปนะคะคุณครูก็จะส่งลิงก์นะคะใบงานออนไลน์ให้นักเรียนเนาะนักเรียนก็นะคะเอา วัสดุที่อยู่ในตารางข้างบนนะคะมาใส่ในช่องว่างว่าวัสดุชนิดใดเนี่ยเป็นตัวนำไฟฟ้าในข้อที่1วัสดุชนิดใดเป็นฉนวนไฟฟ้าในข้อที่2นะคะอ่านดูดีๆก่อนนะคะนักเรียนอ่านดูดีก่อนเนาะแล้วก็ จับใส่ลงไปในช่องว่างนะคะถ้าวัสดุชนิดไหนเป็นโลหะเขาก็จะเป็นวัสดุที่เป็นตัวนำไฟฟ้าแต่ถ้าวัสดุไหนที่ไม่ใช่โลหะเขาก็จะเป็นวัสดุที่เป็นฉนวนไฟฟ้านั่นเองอันนี้คือเป็นงานที่1ของวิชาวิทยาศาสตร์นะคะต่อไปนะคะนักเรียนงานที่2นะคะเป็นของวิชาสุขศึกษาของครูนพดลนะคะมีคำถามอยู่2ข้อย่อยนะคะนักเรียน2ข้อย่อยเนาะนักเรียนบอกโครงสร้างของระบบหายใจและการดูแลระบบหายใจนะคะโครงสร้างของระบบหายใจก็มีอวัยวะอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องที่สัมพันธ์นะคะของเกี่ยวกับระบบหายใจเนาะอย่างเช่นอะไรบ้างอย่างเช่นจมูกใช่ไหมคะอย่างเช่นปอดอย่างเช่นอะไรอีกกระบังลมกระดูกซี่โครงประมาณนี้นะคะเขียนมา3ข้อเนาะส่วน 1.2 นะคะวิธีการดูแลรักษาระบบหายใจนะคะนักเรียนสามารถทำได้ยังไงบ้างที่ทำให้ระบบหายใจของนักเรียนเนี่ยทำงานเป็นปกติเนาะอย่างเช่นนะคะนักเรียนเราไม่ทำงานหนักเกินไปหรือไม่ดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนพักผ่อนให้เพียงพอสูดอากาศบริสุทธิ์อะไรประมาณนี้นะคะนักเรียนเขียนมา3ข้อนะคะส่งแยกอัลบั้มกันเหมือนเดิมนะคะอัลบั้มวิทยาศาสตร์นะคะแล้วก็อัลบั้มสุขศึกษาโอเคเนาะนะคะ
อื
ตอนนี้นะคะนักเรียนใครมีคำถามที่จะถามคุณครูบ้างมีไหมคะวันนี้ดาหนาวไหมลูกหนาวไหมคะ
ม หนาวค่ะ
หนาวอยู่เนาะตอนนี้คิดว่าหลายๆบ้านนะคะฝนคงจะตกยังไม่หยุดใช่ไหมคะนักเรียนนะคะโอเค
หนักมากเลยค่ะบ้านหนู
หนักมากนะคะแต่ตอนนี้ในเมืองก็ไม่ค่อยมีละนะคะวันนี้คุณครูมาทำงานที่โรงเรียนเนาะ โอเคตอนนี้ไม่มีใครมีคำถามที่จะถามใช่ไหมคะเดี๋ยวคุณครูให้นักเรียนไปทำงานนะคะหวังว่านักเรียนวันนี้เนาะอีกนิดเดียวนักเรียนป .6/1 อีกนิดเดียวนะคะที่จะส่งงาน 100% มีแค่ 1-2 คนเท่านั้นดังนั้นถ้านักเรียนรู้ตัวเองว่า หนู ไม่ได้ส่งงานนะคะนักเรียนสามารถส่งงานย้อนหลังได้เพราะตอนนี้ค่ะตอนนี้กว่าจะหมดเวลานะคะมีเวลาค่อนข้างเยอะนะคะนักเรียนเนาะดังนั้นเนี่ยคุณครูหวังว่านักเรียนจะส่งงานทั้งวิชาวิทยาศาสตร์ซึ่งเป็นวิชาหลักและก็วิชาสุขศึกษาซึ่งเป็นวิชาที่เข้ามาบูรณาการในวันนี้นะคะส่งงานครบตามจำนวนนักเรียนทั้งหมดนะคะโอเคนะคะแล้วก็สัปดาห์หน้านะคะนักเรียนเราจะกลับไปเรียนเหมือนเดิมนะคะวิชาวิทยาศาสตร์ก็จะเป็นวิชาหลักนะคะจะไม่มีวิชารองนะคะมาบูรณาการแล้วนะคะนักเรียนก็จะได้เรียนตารางสอนใหม่แบบเต็ม steam เหมือนเดิมโอเคนะคะ โอเคถ้าใครไม่มีคำถามแล้วนะคะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะโอเคค่ะวันพรุ่งนี้เป็นการชดเชยนะคะในการเรียนวันพุธเนาะโอเคค่ะคุณครูขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ